สวัสดีนะครับผมกอล์ฟฟันดะนะครับ วันนี้นะครับนำเหรียญไพรีพินาศวัดบวรนิเวศปี 2495 มาพี่ๆได้ชมกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพิมพ์นิยมนะครับเป็นนิยมที่สุดของเนื้อฝาบาทเลยนะครับนี่ผมจะส่องให้ดูนะครับว่าแยกยังไงนะครับนี่นะ พี่เห็นบริเวณช่วงลำตัวท่านไหมครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะจะมีก้อนขี้กากนะครับก้อนเนื้อเกินแบบนี้นะครับ นี่นะ แบบนี้คือบล็อกนิยมนะครับแล้วใบหน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่นะใบหน้าบล็อกนิยมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยเนี่ย แบบนี้นะครับนี่นะ ถ้าพี่เห็นแบบนี้คือบล็อกนิยมนะครับเพราะว่าของเลียนแบบหรือของเสริมเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็ จะ มีหลายหน้านะครับเหรียญไพรีพินาศนะครับ เราจะมาพูดถึงบล็อกนิยมสุดแบบนี้นะครับ ว่าเบื้องต้นดูยังไงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับจะมีทั้งฝาบาทผิวไฟและฝาบาทกระไหลทององค์นี้เป็นฝาบาทกระไหลทองนะครับสภาพดีนะครับถือว่าสภาพสวยนะครับแบบนี้นะก่อนอื่นเลยนะครับเราส่องนะครับพอเรารู้พิมพ์แล้วนะครับนี่นะ เรามาดูนะครับ พี่เห็นช่วงบริเวณมือไหมครับ นี่นะตรงแขนท่านนะพี่เห็นไหมจะมีเส้นแตกคมๆหนึ่งเส้นเลยพี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับคมๆนะครับ คมมากนะครับนี่นะ คมมากนะครับ นี่ครับแล้วตรงพื้นนะครับพี่เห็นไหม พื้นเขาจะเหมือนมีเสาอากาศมีเส้นวิ่ง ยาวๆมาเลยเป็นเสาอากาศแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีเห็นไหมครับพี่ๆ เราไปกันเร็วๆนะไปกันเร็วๆนะ นี่นะแล้วตรงบัวนะครับจะมีแตกนะครับ นี่นะ จะมีแตกเป็นสองแฉกนะครับนี่เป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วพระนะครับ จะคมมากนะครับนี่นะใบหน้านะ นี่จะค่อนข้างคมมากนะครับองค์นี้ถือว่าจมูกโด่งนะครับจมูกดีมาก เห็นไหม พระค่อนข้างที่จะคมมากนะครับแล้วก็จะมี ขี้กากนะครับติดอยู่ตามซอกนะครับ พี่เห็นซอกแขนฝั่งนี้ไหมครับ บางองค์ไม่มีนะครับบางองค์มีนะไม่ต้องตกใจนะครับแต่องค์นี้มีก้อนกากแบบนี้นะราคาเท่ากันนะครับ นี่นะและคำว่าพระไพรีพินาศนี่จะมีขี้กากเยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหมแต่ตรงบริเวณบัวนะครับ มีรายละเอียดนะครับมีความคมชัดนะครับแบบนี้นะ นี่เห็นไหมความคมชัดนะ แล้วเรามาดูพื้นนะครับ พื้นเหรียญนะครับ นี่ เห็นไหม ผิวพรรณนะครับพื้นนะครับดูนะครับ จะมีผดๆละอองละอองนิดหน่อยนะไม่ใช่ปัญหานะครับแบบนี้นะ นี่นะ เห็นไหมละผดๆละอองละอองนิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ไหลนะเดิมๆเลยนะนี่นะผิวพรรณนะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ และนี่นะครับ จะมีปีกเกินออกมานะครับบางองค์ก็ไม่มีนะครับแต่ถ้ามีก็จะพิจารณาง่ายขึ้นนะครับพี่เห็นเหมือนขอบแล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นปีกนะครับตัวตัดนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้ผมเห็นนะบางครั้งก็จ่ายตังค์ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับนี่อาจจะมีลั่นเล็กน้อยแบบนี้นะ เป็นธรรมชาติของการปั๊มนะครับนี่นะคือพื้นผิวเหรียญและก็ผิวกระไหล่นะครับแบบนี้นะ นี่คือในส่วนด้านหน้านะครับไปไวๆนะครับเราพลิกหลังมาครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ย จะมีหลายตัวนะครับแต่เราจะมาพูดถึงแม่พิมพ์นี้แล้วกันนะครับ แม่พิมพ์นี้นะครับนี่นะเส้นเสี้ยนจะเยอะนะ เห็นไหม รายละเอียดจะมีเส้นวิ่งเยอะมาก เห็นไหมครับ บางแม่พิมพ์มีขี้กากนะ ก็คือจะมีก้อนเนื้อบางแม่พิมพ์ก็เส้นเสี้ยนจะวิ่งน้อยนะครับจะไม่ค่อยมีรอยแตกนะครับ ต้องดูนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับพื้นนะครับดูนะครับ เห็นไหมวิ่งเส้นวิ่งสาดๆเลยนะ เห็นไหมครับ แล้วดูบริเวณช่วงหูนะครับจะมีการแทงตะไบเก็บงานนะครับ แล้วก็จะมี มุมปิ้นๆนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ นี่ แบบนี้คือพิจารณาได้ง่ายมากนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะรุ่นนี้นะครับขอบข้างครับจะเป็นข้างปั๊มตัดนะครับ ข้างจะเป็นข้างปั๊มตัดเห็นไหม ปั๊มตัดเลยฉีกขาดแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหม แบบนี้นะครับนี่นะเป็นรอยตัวตัดนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่นะ ตัวตัดนะครับฉีกขาดแบบนี้นะครับธรรมชาติมากนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติมากๆนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูนะครับ นี่นะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นวิธีการดูเหรียญไพรีพินาศวัดบวรนิเวศบล็อกนิยมนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ สวยๆนะครับแสนกว่าบาทนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ถ้าเป็น แบบนี้นะ เนื้อฝาบาทกระไหลทองนะครับ แต่ถ้าเป็นทองแดงหรือฝาบาทผิวไฟนะ ก็จะหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นๆนะครับ ผมยินดีรับเช่าแต่ต้องสวยนะ ราคาที่พูดมาต้องสวยนะครับ นี่แบบนี้นะ ใครมีก็อย่าลืมส่งมาทางที่ ID Line @golf6874 หรือเพจ กอล์ฟ ฟันดะ FC นะครับนี่แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ